ดับฝันชาวขอนแก่น จากเหตุเพลิงไหม้แทรม ต้นแบบรถไฟฟ้ารางเบาเมืองขอนแก่น ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุ จากโปรเจกต์แทรมต้นแบบรถไฟฟ้ารางเบาเมืองขอนแก่น ที่มีการพัฒนาระหว่างเทคโนไทยร่วมกับชทวีขอนแก่น เพื่อเป็นระบบขนส่งมวลชน และแก้ไขปัญหารถติดในเมือง ซึ่งเหตุเกิดเมื่อเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ ภายในบริษัทชทวี บ้านนนตุ่นตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้โครงสร้างหัวรถจักรและส่วนต่างๆ รวม 3 ขบวน และใช้เวลาในการดับเพลิงถึง 2 ชั่วโมง จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยขณะนี้นะครับยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบสาเหตุของเพลิงไหม้ และยังมีข้อมูลจากเทคโนไทยที่ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัย ได้รับรายงานเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งรถไฟที่ถูกเพลิงไหม้เป็นโครงการวิจัยของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือแทรม 907 ที่ได้รับมอบมาจากญี่ปุ่น และทางเทคโนไทยนะครับก็ได้รับงบประมาณในการพัฒนาจากขบวนรถไฟต้นแบบ เห็นว่าได้รับมาถึงประมาณ 300 ล้านบาทเลยนะครับในการพัฒนาโปรเจกต์นี้สำหรับโปรเจกต์แทรมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ในจังหวัดขอนแก่นที่ถูกผลักดันให้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์เมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ซึ่งเป็นเมืองที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการและการบริหารจัดการเมือง เน้นการออกแบบที่ดีโดยมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภายใต้แนวคิดการพัฒนาเมืองน่าอยู่เมืองทันสมัย ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งโปรเจกต์แทรมนี้นะครับ ถือเป็นรถไฟฟ้ารางเบาขบวนแรกของประเทศไทย ที่พัฒนาโดยฝีมือของคนไทย การพัฒนารถไฟฟ้ารางเบา หรือว่าแทรมนี้นะครับ จะมีการวางรางรถไฟฟ้ารอบบึงแก่นนคร ในระยะทาง 4 กิโลเมตร ระยะเวลาการก่อสร้างอยู่ที่ 3 ปี และเป็นบทพิสูจน์ว่าคนไทยสามารถพัฒนาระบบรางด้วยฝีมือคนไทยเอง พร้อมที่จะนำไปใช้งานจริง และยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวขอนแก่นทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะต่างๆ ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น การจราจรติดขัดน้อยลง และคาดว่ารถไฟฟ้ารางเบานี้นะครับ จะทำให้ปริมาณรถยนต์บนถนนมิตรภาพลดลงถึง10%ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่น่าเสียดายมากๆ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะเรากำลังแค่ N O N O เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND